สวัสดีครับ มื้อนี้แลงนี่บ่าวแดนมาแต่ตลาดแลง อำเภอกันทรลักษ์ บ่าวแดนก็ไปซื้อกับข้าว พอดีเจอ FC FC ว่าบ่าวแดนมาพี้ มาเอาหันปูม้า ไปเฮ็ดเมนูให้เจ๊เบิ่งแหน่ บ่าวแดนก็ได้ปูม้ามาสามตัวพี่น้องเอ้ย มีตัวใหญ่ๆ แดนก็สิมาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้เบิ่ง สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแดนก็มาฮอดสำนักงานแล้ว บ่าวแดนได้ปูม้ามาสามตัว FC ขายอาหารทะเล ฝากบ่าวแดนมา ว่าให้บ่าวแดนเฮ็ดเมนูยำปูม้าให้ชมให้เบิ่งนำแหน่ มื้อนี้บ่าวแดนก็สิเฮ็ดเมนูยำให้ FC ได้เบิ่ง ขั้นตอนแรกบ่าวแดงสิไปแกะปูม้า ทำความสะอาดก่อน แต่ปูม้าที่ FC ให้มาเนี่ย มีตัวใหญ่เลยพี่น้อง เอ้ย มีตัวใหญ่เลย ใหญ่ส่ำ 3 นิ้วเลยครับ ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง ปื๊ด ตัวใหญ่เลย บ่าวแดงก็สิเอาไปแกะล้างก่อนครับ ครับ เฮาก็สิมาแกะ นี่เฮาบ่เอา คันแกะปูนี่ต้องแกะแบบนี้เด้อครับพี่น้อง แกะจังซี่ครับ แกะจังซี่ครับ นี่เฮาบ่เอา นี่เฮาเอาอยู่ครับ ปลายตัวนี้เฮาบ่เอาครับพี่น้อง บ่าวแดงก็สิตัดผ่าครึ่งเลยครับ บ่าวแดงก็ได้แกะไปล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ขาดบ่ได้ บ่าวแดงสิไปล้างน้ำโซดา น้ำโซดา บ่าวแดงสิไปล้างน้ำโซดาไว้ประมาณ 10 นาทีครับพี่น้อง เป็นหยังบ่าวแดงต้องล้างน้ำโซดา สิเฮ็ดให้มันนุ่มครับ มันนุ่ม บ่ให้มันคาว ถ้าก่อนจัก 10 นาที บ่าวแดนก็สิไปเตรียมเครื่องปรุงไว้ก่อนพี่น้อง เพื่อบ่การเสียเวลา ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว พริก พริกแดง พริกสดเฮา ตำใส่กระเทียมครับ หอมหัวใหญ่ซอย ต้นหอมซอย เขือเทศ บักนาว ผักขึ้นฉ่าย บักม่วงส้มครับ พี่น้อง บักม่วงส้ม แครอท แครอทมีประโยชน์ด้วยครับ ตกแต่งความสวยงาม จั่งค่อยถ้าเบิ่งครับพี่น้อง มาพี่น้อง บ่าวแดงสิเอาพริกใส่ก่อน บ่าวแดงสิโคเหลใส่ถ้วยใหญ่นะครับ ใส่ถ้วยใหญ่ น้ำตาล น้ำตาลบ่าวแดนใส่ 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาล ผงนัวนิดนึงครับ เพื่อความนัวครับ น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาบ่าวแดนสิใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ สูตรบ่าวแดนเนี่ย เผ็ดเปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆ ครับ ต่อไป บ่าวแดนก็สิบีบมะนาวใส่ครับ มะนาวเนี่ยมะนาวบ้านเฮาเด้อครับ มะนาวบ้านเฮา บ่าวแดนมักเปรี้ยว เป็นหยังคือเปรี้ยว คันยำปูม้าต้องเปรี้ยวครับ
ตอนนั้นนั่น
ก็สิได้ดับคาวไปนำ บีบมะนาวใส่ บ่าวแดงก็สิคนให้เข้ากันก่อนครับ ต่อไปบ่าวแดงก็สิเอาปูม้ามาครับ ปูม้ามาใส่ ปูม้าเนี่ยบ่าวแดนล้างโซดาไว้แล้ว 10 นาที บ่าวแดงสิใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากัน คนประมาณ 2 นาทีครับ เพราะว่าสิให้เครื่องปรุงเฮาเข้าน้ำเข้าเนื้อ บ่าวแดนก็สิใส่เครื่องผักครับ บ่าวแดนก็สิมีมะเขือเทศ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ต้นหอมครับ แครอท ใส่ไปนำเลยครับ พร้อมกัน ที่ขาดบ่ได้ผักขึ้นฉ่าย ผักขึ้นฉ่าย ทางบ้านบ่าวแดนก็เอิ้นผักขึ้นฉ่าย ทางบ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังน้อครับ ท้ายนี่คือบักม่วงส้มครับ บักม่วงส้ม ขาดบักม่วงส้มบ่ได้เด้อครับ มา บ่าวแดนก็สิคนให้เข้ากันครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ก็สิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มาพี่น้อง ยำปูม้าเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็เป็นจังซี่แหละครับ พี่น้อง ผักกับของบ่าวแดนก็สิมีกะหล่ำ แตง ถั่ว แครอท มาชิมครับบ่าวแดนมา พี่น้องมา ใส่มือพี่น้อง ใส่มือพี่น้อง ทำยังไงพี่น้องเอ้ย จานจะนับ พี่น้องเอ้ย แซ่บ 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 มาครับ มากินนำบ่าวแดนครับ แซ่บครับพี่น้อง สูตรบ่าวเดนเนี่ยแซ่บ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา คำใหญ่พี่น้องเอ้ย มาแซ่บมานัวกับบ่าวเดน แซ่บหลาย แซ่บพี่น้อง แซ่บ งานจะนับ มา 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 พี่น้อง มา น้องเอ้ย แซ่บมานัวนำกันครับ บ่าวเดนเฮ็ดเอง กินเองครับ คันพี่น้องถืกใจคลิปนี้ ก็ให้พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเดนนำแน่ แต่พี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป คลิปนี้บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ